สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในรูปแบบการประชุมทางไกล วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในการประชุมโครงการหลวงวาระพิเศษ รูปแบบการประชุมทางไกล เพื่อติดตามการดำเนินงานตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการดูแลทุกสุขของประชาชน ซึ่งช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้เน้นย้ำให้ผู้ปฏิบัติงาน โดยเฉพาะสถานีวิจัย และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทั้ง 39 แห่ง ให้ความร่วมมือในการควบคุมดูแล และป้องกันการแพร่ระบาดในชุมชนพร้อมปฏิบัติตามประกาศคำสั่งของรัฐอย่างเคร่งครัด รวมถึงให้ความช่วยเหลืออย่างทั่วถึง แม้จะไม่ได้เป็นเกษตรกรสมาชิกก็ตาม ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา โครงการหลวงได้จัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อขับเคลื่อนการทำงานตามเป้าหมายนำชุมชนสู่ความอยู่ดีมีสุข ซึ่งแผนกลยุทธ์ล่วงหน้าของปีงบประมาณ 2566 ถึง 2570ได้ต่อยอดการดำเนินงานสู่การปฏิบัติที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนที่ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมาย คือส่งเสริมการใช้พื้นที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และส่งเสริมการผลิตพืชปลอดภัยทุกกระบวนการผลิต พร้อมสร้างจิตสำนึกของเกษตรกรให้มีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ และมีแนวทางส่งเสริมให้เกษตรกรสร้างผลผลิตที่สะอาด ปราศจากโรคแมลง โดยให้ศูนย์และสถานีทุกแห่งจัดทำแปลงสาธิตพืชในกลุ่มเสี่ยงการทำลายของศัตรูพืชเพื่อเป็นจุดเรียนรู้ และจากภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โครงการหลวงได้วางแผนรับสถานการณ์ไว้ล่วงหน้าไม่ให้มีผลกระทบไปสู่เกษตรกร โดยมีนโยบายรับซื้อผลผลิตและปรับแผนการรับผลผลิตให้สอดคล้องกับการจำหน่ายเพื่อไม่ให้ล้นตลาดและทำความเข้าใจกับเกษตรกรเพิ่มช่องทางจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์สร้างความร่วมมือกับกลุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อกระจายผลผลิตกับผลิตภัณฑ์ไปยังร้านค้าย่อยในชุมชนต่างๆนอกจากนี้ยังจัดสรรผลผลิตแก่ผู้ได้รับผลกระทบส่วนหนึ่งเป็นผลผลิตที่มาจากน้ำใจของเกษตรกรนับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบันมีผลผลิตโครงการหลวงกว่า 45 ชนิดรวม 48,609 กิโลกรัม และองค์กรจิตอาสาไปถึงประชาชนผู้ได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนคิดเป็นมูลค่า 10 ล้านบาท
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 วันนี้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี นายราชิตสุดพุ่มผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในการรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน 11 เครื่องและอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆในการจัดซื้อเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดปัตตานีจำนวน 10 โรงพยาบาล ได้แก่โรงพยาบาลโคกโพจำนวน 2 เครื่อง โรงพยาบาลหนองจิก โรงพยาบาลแม่ลาน โรงพยาบาลยะหริ่ง โรงพยาบาลยะรัง โรงพยาบาลมายอ โรงพยาบาลปานาเระ โรงพยาบาลทุ่งยางแดง โรงพยาบาลกระเพาะ และโรงพยาบาลไม้แก่นแห่งละ 1 เครื่อง ซึ่งเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์นี้ถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องออกซิเจนและผู้ป่วยภาวะวิกฤตหรืออยู่ในภาวะหยุดหายใจให้สามารถกลับมาหายใจได้ดีขึ้น การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ผู้ปฏิบัติงานบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในจังหวัดปัตตานี พบว่ามีผู้ป่วยสะสม 12,024 ราย หายป่วยแล้ว 8,008 ราย และเสียชีวิต 164 ราย ทั้งนี้มูลนิธิชัยพัฒนาขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสู้ภัยโควิด -19 และขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300487-3
หน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดสกลนครนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีถวายพระพรออนไลน์และเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครจัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในฐานะที่ทรงเป็นแม่แห่งชาติ นอกจากนี้ได้มอบถุงยังชีพตามโครงการศูนย์ศึกษาพระพุทธวันอาทิตย์รวมใจพักสืบสานอัตลักษณ์ความเป็นไทยปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันให้กับวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครจำนวน 280 ชุดนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และที่จังหวัดสุพรรณบุรีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัดประจำปี 2564 เลี้ยงอาหารกลางวันพระราชทานแก่ทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และผู้ติดเชื้อโควิด -19 ณ โรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยคนสุพรรณแห่งที่ 2 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสุพรรณบุรีอำเภอบางปลาม้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ซึ่งทรงมีพระราชสวนีให้จัดตั้งกองทุนอาหารกลางวันเลี้ยงผู้ตกงานผู้สูงอายุคนพิการผู้ประสบความเดือดร้อนโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2541
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกให้แก่ประชาชนที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งได้สนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยที่ถูกผลกระทบกว่า100ร้านค้า โดยเน้นย้ำเรื่องความสะอาดและปลอดภัยตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างเคร่งครัด และได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่เขตปทุมวัน เป็นตัวแทนมารับมอบอาหาร 4,000 กล่องนำไปมอบให้กับตัวแทนชุมชนและแคมป์คนงานในพื้นที่เขตปทุมวัน ต่อเนื่องเป็นวันที่ 30 รวมทั้งสิ้น 122,900 กล่อง ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาที่จะให้มูลนิธิส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกัน สามารถบริจาคสมทบทุนโดยสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันทุกธนาคาร หรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวัน เลขที่บัญชี 114-0-06877-9 ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สอบถามเพิ่มเติมได้ 02 054 6546
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7-13 สิงหาคม 2564
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ